เหตุการณ์ที่จีนนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งถูกฟ้าผ่าสองครั้งในช่วงเวลาห่างกันเพียง ห้า นาที ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าหลิวชือฝูนะครับอยู่ที่เมืองจุนอี้มณฑลกุ้ยโจวของจีนนะครับเล่าให้ฟังเกี่ยวกับประสบการณ์เฉียดตายหลังจากถูกฟ้าผ่าถึงสองรอบในช่วงเวลาห่างกันเพียงแค่ ห้า นาทีนะครับเขาโดนฟ้าผ่าเปรี้ยงแบบเต็มๆแถวแถวหัวมุมถนนนะครับพอโดนฟ้าผ่าครั้งแรกก็สลบไปแป๊บหนึ่งพอฟื้นคืนมาได้หลังจากถูกฟ้าผ่าไปแล้วไม่กี่วินาทีเรียกบอกว่าเป็นหลักนาทีดีกว่านะครับก็ถูกฟ้าผ่าอีกเป็นครั้งที่สองเปรี้ยงรอบที่สองจนกระทั่งสลบไปอีกรอบหนึ่งภรรยาและลูกๆที่มาด้วยตกใจทำอะไรไม่ถูกตามข้อมูลรายงานเนี่ยนะฮะก็บอกว่ามีแผลที่ตามตัวนะครับซึ่งเป็นผลมาจากผิวหนังไหม้อยู่ในระดับสามแถวแถวช่วงเอวสะโพกแล้วก็ที่เท้าเท่านั้นเองอ๋อถ้าเป็นคนไทยนะคำถามแรกเลยผู้สื่อข่าวถามว่าพี่พี่ห้อยพระมีของดีอะไรเหรอเล่าให้ฟังบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม เออเออเออ